สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้มีข่าวมาแจ้งให้ทราบนะคะสำหรับชาวไร่อ้อยนั่นเองค่ะสอนนะคะได้ลงพื้นที่อุดรกระตุ้นตัดอ้อยสด 100% ลดฝุ่น PM 2.5 ตามแนวรัฐมนตรีว่าแนวทางของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะดึงโดรนและก็ AI วิเคราะห์ไร่อ้อยลดต้นทุนเพื่อผลผลิตนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับนายใบน้อยสุวรรณชาตรีเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะคะก็ได้มีการเปิดเผยตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม มอบอำนาจปฏิรูปอุตสาหกรรมนะคะ ในการสร้างอุตสาหกรรมเศรษฐกิจใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและก็แก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 อย่างยั่งยืนเพื่อให้สอดคล้องรับกับนโยบายดังกล่าวเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมาค่ะตนได้ลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานีเพื่อหารือร่วมกับคณะผู้บริหารของสมาคมชาวไร่อ้อยอีสานเหนือนะคะสาขาไทยอุดรบ้านผือบริษัทน้ำตาลไทยอุดรจำกัด และก็บริษัทโรงงานน้ำตาลทรายขาวเริ่มอุดมจำกัดค่ะและขอความร่วมมือนะคะสมาคมชาวไร่อ้อยลดการเผาอ้อยในช่วงเก็บเกี่ยวตามมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 กระทรวงอุตสาหกรรมได้เสนองบประมาณ จากรัฐบาลประมาณ 7,000 ล้านบาทเพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับชาวไร่อ้อยที่เกี่ยวอ้อยสด 100% นั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะยังได้ติดตามความคืบหน้าการนำเทคโนโลยีด้านระบบอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนนั่นเองนะคะ มาใช้ในพื้นที่ปลูกอ้อย 10,000 ไร่นะคะของบริษัทน้ำตาลเกษตรผลจำกัดจังหวัดอุดรธานีนั่นเองก็บริษัทนะคะได้ทำบันทึกข้อตกลงร่วมมือกันกับสอนนะคะเพื่อให้การแก้ไขปัญหาการลักลอบเผาอ้อยเป็นไปอย่างยั่งยืนจำเป็นต้องมีข้อมูลเชิงพิกัดที่ถูกต้องทั้งจุดเป็นไปอย่างยั่งยืนค่ะจำเป็นต้องมีข้อมูลนะคะทั้งจุดการเผาอ้อย เป็นจุดต้นเพลิงและก็จุดที่เป็นพื้นที่ไฟลามนั่นเองค่ะซึ่งจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดและก็เป็นธรรมกับทุกภาคส่วนและก็สอนนะคะยังนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เข้ามาติดตามและก็วิเคราะห์ คุณภาพผลผลิตตันนะคะและก็ค่าความหวานของอ้อยเพื่อให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยและก็โรงงานน้ำตาลสามารถวางแผนการเก็บเกี่ยวในช่วงที่อ้อยมีคุณภาพสูงสุดเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายค่ะซึ่งบริษัทน้ำตาลเกษตรผลจำกัดจังหวัดอุดรธานีถือเป็น1ใน10โรงงานน้ำตาลนำร่องนะคะที่มีความเหมาะสมเนื่องจากตำแหน่งที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ปลูกอ้อยที่หนาแน่นมีความพร้อมทั้งด้านวิสัยทัศน์ด้านบุคลากรและก็สิ่งสนับสนุนขั้นพื้นฐานต่อการใช้ระบบงานค่ะและก็ มีการกระจายตัวของตำแหน่งของโรงงานนำร่องอย่างทั่วถึงด้วย ซึ่งความพร้อมต่างๆเหล่านี้จะช่วยให้ดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากการลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานีครั้งนี้นะคะ เพื่อสร้างกลไกให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 กับภาครัฐ ลดผลกระทบจากประชาชนและชุมชนใกล้เคียงค่ะ รวมทั้งได้ติดตามการนำเทคโนโลยีด้านอากาศยานไร้คนขับนะคะ และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เข้ามาใช้ในไร่อ้อย ที่จะช่วยให้เราได้ประโยชน์และในหลายมิติ เช่นการแก้ไขปัญหาการลักลอบเผาอ้อย การวางแผนการเก็บเกี่ยวและก็ขนส่งอ้อย การติดตามอ้อยในแปลง ซึ่งนำไปสู่การวางแผนกลยุทธ์ในการป้องกันปราบปรามลักลอบเผาอ้อย คาดว่าจะสามารถขยายผลให้เกิดการ ผลิตอ้อยที่มีคุณภาพและตัดอ้อยสดเข้าสู่โรงงาน และประสิทธิภาพการผลิต ยกระดับผลผลิตอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย สู่อุตสาหกรรมเศรษฐกิจใหม่นะคะ และนี่ก็คือข่าวในการตัดอ้อยสดนั่นเองค่ะ